ครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับบริษัทไทยดิจิตอลนะครับ วันนี้เราจะพามา ชมเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ช่วงนี้กำลังฮิตนะครับ เพราะว่าโควิดยังอยู่กับเราเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามานะครับ ก็มีหลายบริษัทที่ สอบถามเข้ามานะครับ ตอนนี้สินค้า product เราก็มีอัปเดตนะครับ จากปกติก็จะมีแต่ ตัวเครื่องสแกนวัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปควบคุมประตูได้นะครับ ครับตัวนี้ก็อ่านค่อนข้างไวนะครับ สังเกตนะครับ นะครับ จะมีอุณหภูมิขึ้น นะครับ ส่วนโปรโมชั่นนะครับสำหรับช่วงนี้เรามีจอ LED Touch Screen แถมให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เวลาเรา ติดตั้งนะครับ ก็จะเดินด้วยสายแลนนะครับ ตัวนี้เราอาจจะไปไว้ในห้อง ฝ่ายบุคคลนะครับ ให้รับทราบนะครับว่า ใครมาสแกนเข้าหรือว่าเดินเข้าประตูเข้าสำนักงานเนี่ยครับ มันก็จะมาโชว์ pop-up ให้เรา ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องต่อจอคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์เราก็เอาไว้แค่ เซตระบบนะครับ ส่วนจอ LED ตัวนี้เราก็เอาไว้ดูสถานะได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเคลมอยู่ที่1วินะครับ ในช่วงเวลาต่อเนื่องนะครับ นะครับ นี่ช่างสแกน นี่ผมสแกนครับ ครับ แล้วก็เรื่องอุณหภูมินะครับ ตัวนี้จะแจ้งเตือนอุณหภูมิเกินนะครับอันนี้เรา ก่อนหน้าเราตั้งให้อุณหภูมิ มันต่ำให้แจ้งเตือนอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้มันก็จะแจ้งได้เลย ถ้ามีเหตุการณ์เตือนขึ้นมา อยากให้ลองให้สาธิตให้ดูหน่อยไหมครับ ช่างว่า ถ้าอุณหภูมิเกินเนี่ยมันจะดังยังไงครับ นะครับ มันจะมีอะลามแจ้งเตือนเลยนะครับ ตอนนี้เราตั้งแล้วยังครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ เนี่ยครับ แจ้งเตือนที่จอ LED เลยครับ ครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถติดตั้งกับผนังได้เลยนะครับ หรือว่าจะทำเป็นขา support มานะครับ หรือว่าจะในชุดมันก็จะมีขาด้วยนะครับ ขาตั้ง ตัวนี้ก็ ติดตั้งไม่ยากนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ ให้ทางเราเซตระบบไว้ให้ หรือว่าจะให้เรารีโมทเข้าไปดูแลให้ก็ได้นะครับ อุปกรณ์ก็เป็นระบบ network ทั่วไปนะครับ มีสาย แค่มีสายอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มีต่อปลั๊กไฟแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ยากครับ ทางเราก็มี support นะครับ คอยดูแลนะครับ ก็วันนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ สแกนใบหน้าวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็พร้อมตัวนี้ยังเรามีโปรโมชั่นนะครับ แถมจอนะครับ อย่าลืมนะครับ